ขอเริ่ม อี พี สอง ของการ สวดมนต์ความเพียรไหว้ครูหกแปดห้องสามในครั้งที่ยี่สิบหกวันที่หกของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เป็น อี พี สอง สอดต่อสวดต่อเนื่องนะครับ บทที่สิบสองสกัตวาสกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวนะเทวมนุสสานังทุกพุทธเตเชนะสวัตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโทสถังอุตมังวรังปริ ปริลาหุปัสมานังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาภูปัสเมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต บทสวดชินบัญชรชยสนคตาพุทธาเชตวามารังสวานังสตุสตาสพังสังเยวิสุงราสภาธนังกราชโยพุทธาวิสีนยกาสเปปิเจเมหะปฏิจาเมหังมะเกสิเตมุสลาสิเสปิโตเมหังอุปโนตโมตโรจเนสังโฆปิโตเมหังอุเรสภะคุณังกโลหะเยเมนุรุโทสาริปุโตจังคิเน คนโยปิตภะกัสมิงโมกลาโนตวามะเกตะคเนสเวเรเมหังอาสุนันทลาโลกัสโปจมหานาโมบาสุมาโสมาวามโสตะเก เกสโตปิสภะกัสมิงสุริโยพังกโรนิสิโนสิรมันโนโสเปโตมนมุโค กุมารกัสโพเทโลมเหสีจตวาโกโซเมหังวัฒเนนิจังปฏิทัสสิคุณังกโล ปุโนคุลิมาโลจุบุเรนสิวลีเทระปัญจเมสตานาเลเกปมะเสสติมาเทราวิชาวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมาเทราชิตาปโตชิโนรสาชราตาเสเจชนะ อังคมังเคสุสัญจานะนังปุโรอสิทะเนเมตาสุตกังสุตสุตกังกชกังปัจโตอาสิวะเมคุลิมาลกังคันโมตปรินจันจะ อาเตนันยะอาตานันยะสุสกัง อากาเสชรังอาสีเสสาปกราสันทิตาชินานาวราสัญยุตาสตบาลังลังตา วาตาปิตาทิสัญชาตาภารัญชตุปทวาเสสาวินัยงันตุอนันตาชินะเจสาวัสโตเมสกิจนะสตาตมุทาปัญชเล ชินะปัจจรามชมาหิวิหารวิหารันตังมหิตะเลสตาปริตุสถาปริตุบังสเปเตหัมปหาปุริสาสภาอิจวะมันโตคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปตโบธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสตัมนุภาวปาริโตชลามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสมาภินิพิทสาวุทันตังกีเมกลังอุติตโครณเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาเน มาลาติเลกมาภิวิชชิตาสาภาลาเตงโกลัมปนาลวกมะขมะขมะทัทยคัง สันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โกรัมปนะไอมาไอ ทาวกิจากมะมะสเนวสุธารุนันตัง นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวกิจากมะสเน วัตถุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกะขมหิติหาทสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานากาธมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทัตทุตถวจนังคัจฉนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง มาทาวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชัตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนาทพุชคังวิปุทังมหิทิงปุตเตนะปุตเตนะเทระพุชเคนะขมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาขหิทิพุชเคนะสุธาทหาทัง พรัมมังวิสุทธิชุติเมธิภกาธิปพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิคุทชยมังคลอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันที มิหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโย มหาการุณา การุณิโกนาโทนิตายสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพมุตติทิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหติเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาริอปราชิตาปัลลังเกสีเสปปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขตังขตังสุมังคลังสุภสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุตโตจาสุยิทังบรัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิธี ปะเอ ปะทักขิณา ปะทักขิณานะ ปะทักขิณากตวานะ ละพัน ละพันตัตเถ ปะทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมะสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีภูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนะธนะทานปฏิ อุปาสิกาอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปา สัปปานะภูตาสุจิตาภวันตุเต ชละพุทธาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทตาชาตาอัทโวปปาติกา นิยานกัง ธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังทาตุจิรังสดังธัมโมธัมมัต ทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะอิตายะจะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมธัมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปา ปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสนาโหนติสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปเวสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทธิงเกนุเมธนิง มาตาปิตาจะอัคลัง นิจา นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปาชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตุย โพนะคาถาทุกขปัตทุกขทุกขปัตทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโทตุ สัพเพปิปานิโนเอโตเอตาวตาจามเฮหิสัมปตังปุญญสัมปทังทัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยาส ทานัง ทานังทะทันตุสัทยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทโทโซนติโหนตุนิรันตรังโสโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โซนติโหนตุนิรันตรังโสโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภา นุภาเวนะส ภาเว ขอสวดบทที่สิบเจ็ดใหม่ครับสมาธิหลุด โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโหติโสโหโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโห โสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายจง โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้า ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญจะด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่อายุวันนะคืออายุวันนะสุขภละเทินขออนุโมทนากับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ ขอจบ อี พี สองเพียงเท่านี้ครับ